ขบวนพาเหรดรถไถในช่วงเวลาเทศกาลคริสก่อนคริสต์มาสเนาะวันนี้วันที่ 13 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2024 เนาะก่อนจะเข้า คริสต์มาส เทศกาล
ไม่เปิดเพลงในไลฟ์ที่อยู่ได้นะเนี่ย
ใน ประเทศนอกเบลเยียมเนาะช่วงนี้ ก่อนที่จะคริสต์มาสก็จะมีขบวนการพาเหรดรถไถ
เป็นปีแรกนะมาแบบเงียบๆแบบนี้พี่น้องขา
ที่แต่งไฟ สวยงามมีเสียงดนตรีเสียงเพลงนะคะเป็นบรรยากาศ
ปกติเพลงทุกเพลงมี รถทุกคันมีแต่เพลง
เทศกาลของคนในยุโรปเนาะได้ดูภาพที่สวยงามแล้วก็ก่อนที่จะชมตลาด market นะคะเป็นขบวนการยาวๆสมัยก่อนมีเป็นร้อยคัน
ชมความสวยงาม วันนี้กี่ร้อย
เนาะวันนี้ยายจ๋าไม่ได้นับพี่น้องค่ะ
ไม่ถึงร้อยแล้วมั้ง
<laughs> ดูกับลูกหลานมือเย็นจี๊ดอากาศหนาวๆนะคะแต่ก็ออกไปชมคนเยอะมาก มันเป็นช่วงเวลาที่สวยงามเนาะมันไม่ได้มีให้ดูบ่อยเพราะฉะนั้นไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดง
ขับรถแบบเก็บเสียง
เขาก็จะออกมา
ไหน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 ็
กันเต มไม่ว่าจะหนาวหรือฝนตกหรือหิมะลงก็ตามนะคะมันก็เป็นเวลาสวยงามภาพจำของเด็กๆทุกๆคน
สวยงามนะ
ความสวยในต่างแดนถ้า
ชมความงามไปด้วยกันจ้า
ชีวิตเราเนาะมีพร้อมนะคะมีเวลา
อันนี้มา
มีความสุขก็จะได้เห็นนะคะในภาพแบบนี้แต่ถ้าเป็นชีวิตคนทำงานพี่น้องขาหลายๆคนนะคะระยะ 6 โมง 1 ทุ่มเนาะกระบวนการนี้ 1 ทุ่ม กว่าๆนะก็ยังเป็นเวลาทำงานความสวยงามแบบนี้ก็จะไม่ได้เจอนะคะเพราะหัวใจหมกมุ่น ที่จะทำงานหาเงินหาทองส่งทางบ้านยายจ๋าคุยกับหลายๆคนและชีวิตยายจ๋าเมื่อก่อนก็เช่นกันนะการทำงานเป็นสิ่งหนึ่ง
แก๊สมา
ที่เรา รักและตั้งใจแม้จะหนักเหนื่อยแค่ไหนไม่มีวันหยุดไม่มีเวลาเห็นเงินแล้วหายเหนื่อย
ชมไปด้วยกันนะทุกคน
เพราะ มีเก็บเผื่อแก้ไขปัญหาของตัวเองและก็ครอบครัวทางเมืองไทย ส่งไปนะอย่างปีใหม่อย่างนี้ ทุกคนมีครอบครัวยิ่งมีลูกมีเต้าก็เหลือเผื่อแผ่ถึงทางโน้นบางคน
ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย
ไม่มีเวลาที่จะฉลองคริสต์มาสที่นี่ด้วยซ้ำเพราะหัวใจอยู่ที่การทำงานและการเงินภาพสวยงามแบบนี้เราจะได้เห็นก็ในเมื่อชีวิตเราคือว่าใจเรารีแลกซ์ที่ได้
เทศกาลก่อนปีใหม่ ก่อนคริสต์มาสนะคะ
ดูนะพักแล้วไม่เอาสมองฟุ้งซ่านกับปัญหานะความสวยงามมีให้ชมเสมอแต่ถ้าจิตใจเราไม่พร้อมที่จะรับความสวยงามมันก็ยากเช่นกัน
มองนิ่งเลย ด้านนี้มองนิ่งเลยสงสัยอยู่
อันนี้คือสิ่งสำคัญอยากให้พี่น้องทุกๆคนทางเมืองไทยให้เข้าอกเข้าใจ ชีวิตเมียฝรั่งจริงอยู่ภาพที่มันสวยแต่ภาพความเป็นจริง สู้ชีวิตการหาเงินที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะยายจ๋าถือว่าโชคดีเนาะในมุมมองของตัวเองนะคะมีครอบครัวมีลูกมีเต้าอยู่ที่นี่
ชมบรรยากาศรถไถ ถือว่าเราคิดผิด มากๆเลยนะคะ
มีพ่อแม่พี่น้องดูแลแต่ก็อยู่ในขอบเขต
วันนี้ มาแบบสงบ
ที่ยายจ๋าเต็มใจและดูแลเขานะในช่วงหนึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ต้องปล่อยวางกันเพราะชีวิตทุกคนก็ต้องสู้และต้องเข้มแข็งยอมรับ ทุกๆคนนะคะและหนึ่งปัจจัยสำคัญพ่อแม่ก็ช่วยเหลือกันเลี้ยงดูโอเคเราคนไกลเราอาจจะเป็นหลักที่ตั้งดูแลพ่อแม่สูงกว่าคนอื่นหน่อยแต่มันก็เป็นความภาคภูมิใจ ที่เราทำได้และก็มีพี่น้องอย่างเข้าใจความสุขมันร่วมด้วย ความสุขทั้งในเมืองไทยและในต่างแดนนะคะ สิ่งเหล่านี้บางคนไม่มีโอกาสที่จะได้รับเลยโหยหากำลังใจ โหยหาความคิดถึงอยากให้คนเป็นแม่ทางเมืองไทยส่งกำลังใจแต่ไม่มีแม้กระทั่งที่นอนเจ็บป่วยอยู่มันเศร้าแสนเศร้าบอกเลยนะเฝ้าแต่คิดเฝ้าแต่น้อยใจเฝ้าแต่ถามตัวเองทำไม ว่าแม่ไม่รักเลยเหรอมันเจ็บปวดนะยายจ๋ามานั่งฟังอยู่แต่มันก็เป็นความจริงยายจ๋ามาอยู่ตรงนี้เหมือนเป็นกระบอกเสียงที่ได้รู้เรื่องราวทั้งดี และร้ายนะคะ และให้กำลังใจกันอยู่ตรงนี้ยายจ๋าก็โดนสารพัดเหมือนกันเพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราแต่เรากลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางนะคะเพื่อช่วยปลดทุกข์ของคนไทยไกลบ้านและอยากเปิดให้โลกกว้างได้เห็นความเป็นจริงและได้ยอมรับความเป็นจริงอยากให้เข้าใจในสิ่งที่เป็นจริงและชีวิตจริงของลูกแต่ละคนนะคะความรับผิดชอบบุญวาสนาไม่เท่ากันเงินทองแลกมาด้วยแรงแลกมาด้วยสังขาร นะนานๆไปเข้า เนาะเงินยังไม่ผ่อน สิ่งที่ส่งไปไม่เหลือหรอนะคะพอหมดแรงขึ้นมายามเจ็บป่วย สุดท้ายก็หวังอยากได้กำลังใจแต่ก็ไม่มีเลยโอ้ยสุดเจ็บปวดนะคะพี่น้องคะเห็นอกเห็นใจกันเด้อบ่จะแม่นว่ามองแต่ภาพสวยๆงามๆที่ถ่ายให้ดูแบบนี้แล้วคิดว่าชีวิตเลิศเลยนะมันไม่ได้สวยหรูจริงๆชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนนะคะแต่เขาก็ไม่ได้เก็บเอาความทุกข์ลำบากของตัวเองมาเป็นจุดปัจจัยให้ตัวเอง ย่อท้อเลยสิ่งที่เขาท้อแล้วเหนื่อยล้าหมดพลังหมดกำลังใจ ก็คือความเจ็บปวด กับคำว่าครอบครัวกับคำที่ให้ไม่พอมีไม่พอดีไม่พอถมไม่เต็มนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวดที่สุดเหนื่อยล้าเจ็บป่วยนะเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนยอมรับ แต่การเจ็บป่วยของเมียฝรั่งแต่ละคนมันเกิดขึ้นจากการทำงานลากสังขารทำงานเพื่อมีเงินให้คำว่าพ่อแม่สุขสบายมีหน้ามีตาเสริมเติมกิเลสจนลืมคุณค่าคนหาเงิน อันเนี้ยสุดทุกข์สุดละทนพี่น้องขานะหัวใจมันทุกข์ มองอะไรมันก็หาความสวยงามไม่เจอแหละ
อากาศเย็นมากแต่ว่าโชคดีปีนี้ฝนไม่ตกนะ
หัวใจมันทุกข์ และย้ำซ้ำๆนึกถึงการกระทำของตัวเองผ่านมา 20 30 40 ปีบางคนนะคะมันแสนจะเจ็บปวดคำเดียวไม่ได้กำลังใจไม่มีแม้กระทั่งกำลังจะตุย
ไม่หนาวเย็นอ่ะก็หนาวแหละแต่ว่ามันแห้ง ไปกันแบบยาวๆเลย
ยังบอกว่าตุยไปซะ ใจร้ายใจร้ายเหลือเกินยายจ๋ามานั่งฟังอยู่ตรงนี้ใจร้ายเหลือเกินทุกๆคน เนาะยายจ๋าถือว่าตัวเองโชคดีมากๆ กับมุมมองชีวิตไม่เลิศไม่หรูผัวไม่รวย นะคะครอบครัวเกื้อหนุนจุนเจือเท่ากับตัวเองทำ ไม่ถูกใจทั้งหมดแต่ยายจ๋าไม่ใช่คนใจดีแต่ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้าใจเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น ทั้งเรา
ไม่ได้นับเลยนะคะ
ด้วยความรัก และให้มาก
ไม่ได้นับเลยว่ารถกี่คัน
จนกลายเป็นเคยตัวจนเขาไม่เห็นคุณค่ามันก็เลยต้องทำให้ทุกคนน้ำตาไหลและเศร้าแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกๆประสบการณ์ที่เข้ามายายจ๋าก็หวังว่าการที่เราได้มานั่งคุยกันเนาะ
เอาไปจอดไว้หน้าบ้านไหมทุกคน
ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคน ตัดกรรม หยุด ช่วยเหลือคนอื่นทั้งๆที่เราหมดแล้วในวันนี้เพราะแรงกายที่จะทำงานไม่ไหวถอยหลังมารักษา กายรักษาใจรักษาสุขภาพและเริ่มเก็บเงินใหม่นับจากวันนี้เพื่อดูแลตัวเอง
ไหลมาแบบยาวๆเนี่ยแล้วก็นะเขาเปิดเพลงไม่หนักดิ
ในวันข้างหน้าสิ่งที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานเราถอยหลังไปแก้ไขไม่ได้ถึงแม้เราจะถูกใครทำร้ายมากมาย ยายจ๋าฟังทุกคน ไม่มีความสามารถถอยหลังไปทำร้ายคนที่เรารักได้เพราะหัวใจเรารักเขามาก
ยอดโอ้โหนี่ควันกรุ๊บเลย
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ระบบปล่อยวาง
มาว่าคนข้างใน
นับจากวันนี้รักตัวเองดูแลตัวเอง นะ ใครจะว่าดำจะร้ายจะเลวจะเนรคุณก็เริ่มต้นตั้งจากวันนี้
ว้าวว้าวว้าวยิ่งใหญ่อลังการ
เพราะสิ่งที่ผ่านมาทำดีดีที่สุดสุดทั้งชีวิตทุก หมดทั้งเงินในกระเป๋าเราก็ไม่ได้ความดีอะไร
อันนี้ผิดคาดนะไม่งั้นไลฟ์สดทำพี่ยูไปด้วยนะ
เนาะยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจคำพูดไหน
เพลงถือว่าเพลงน้อย
ที่ไปโดนใจพ่อพ่อแม่แม่คิดว่าไม่ใช่ก็อย่ารับไป
ยังเหลืออีกเยอะ
แต่ถ้าใช่พินิจพิจารณานึกถึงลูกขนไก่นะคะ
เพลงนี้เพลงอะไรนะมามิชัดเหรอ
ยังไม่สายที่จะปรับใจทุกคนโหยหา รอคำขอบคุณ
มามิชัดมามิชัด
รอคำขอโทษรอกำลังใจ
นะยายบังอ่ะลูก
อโหสิให้อภัยกันก่อนตุยเนาะเปิดใจพูดคุยและยอมรับ
ยายบังหนูเหรอลูก
สิ่งที่ผ่านมานะคะโอกาสยังคุยกันได้คุยเถอะเราไม่รู้หรอกว่าชีวิตนี้จะเป็นพ่อแม่ไปก่อนหรือว่าลูกไปก่อนเพราะความตุยมันหนีกันไม่พ้นไม่ใช่แค่คนเฒ่าที่ตุยได้เด็กๆก็ตุยได้นะคะชีวิตโลกปัจจุบันแต่
มือแข็งแล้วฮะตอนนี้ ใส่ถุงมือแต่ ปลายมือ เขาเรียกว่าปลายมือ ขาดนะฮะ ป ลายนิ้วแข็งนะ
ความหวังที่อยากได้ยินคือรอยยิ้มภูมิใจบ้างไหม รักลูกบ้างไหม เคยห่วงคนที่ส่งเงินให้บ้างไหม คำพูดเหล่านี้ยายจ๋าได้ยินซ้ำซ้ำซ้ำแล้วก็เป็นพี่ๆรุ่นใหญ่วัย50กว่า60ก็มีนะรุ่นป้าก็มี ที่นั่งทรมานแล้วยอม เขาเรียกว่านอนนิ่งเฉยอยู่ตรงนี้ ทั้งๆที่อยากถอยหลังกลับไปสู่อ้อมกอดของคนที่รัก คนที่ให้ทั้งชีวิตคนที่เสียสละตัวเองหาเงินส่งให้เขาอยู่ดูสบาย อยากได้แค่นั้นจริงๆแต่ก็ยากเหลือเกินเพราะว่าคนทางมาไดเมืองไทย เขาเรียกยกมือขึ้นพร้อมรับแต่เงินแต่ไม่เคยส่งกำลังใจโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า